เครื่องสกัดโดยใช้ของไหลวิกฤตยิ่งยวด Supercritical fluid extraction ใช้สกัดสารที่มีมูลค่าสูงจากพืชหรือสมุนไพร โดยไม่ต้องใช้ตัวทำละลายอินทรีย์ เพื่อให้ได้สารสกัดที่ปราศจากสารพิษตกค้าง และอยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์ที่สุด การสกัดแบบ Supercritical fluid extraction หรือ SFE เป็นการสกัดโดยใช้สารในสภาวะที่มีอุณหภูมิและความดันเหนือจุดวิกฤต ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการซึมผ่านของแข็งได้เหมือนแก๊ส และสามารถละลายสารได้เหมือนของเหลว จึงใช้เป็นสารสกัดได้อย่างดี ตัวอย่างของสารที่ใช้เช่น Supercritical carbon dioxide ซึ่งมีสถานะผสมระหว่างแก๊สและของเหลว ซึ่งมีคุณสมบัติในการละลายสารพวกไม่มีขั้ว non-polar compound อุณหภูมิและความดันในการสกัดจะต้องปรับให้สูงเกินจุดวิกฤตของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกรณีที่ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียว นอกจากนี้อาจมีการใช้ตัวทำละลายอื่นควบคู่กันไปด้วย เช่น เอทานอล ซึ่งสามารถเพิ่มความมีประสิทธิภาพในการสกัดได้ดีขึ้น สารที่นิยมสกัดจากเครื่อง SFE ส่วนใหญ่เป็นสารที่มีมูลค่าสูง เช่น สารสำคัญทางยา น้ำมันหอมระเหย สารให้กลิ่นรส หรือสารให้สีจำเพาะ เป็นต้น เตรียมตัวอย่างเพื่อใช้สกัดกับเครื่อง SFE การสกัดเริ่มจากการนำวัตถุดิบที่มีขนาดอนุภาคที่เหมาะสมบรรจุลงในถังสกัด กรอกตัวอย่างจนเต็ม ปิดคอลัมน์ให้สนิท ดึงรอกเพื่อบรรจุแท่งสกัดลงในเครื่อง เปิดวาล์วแก๊ส CO2 และปรับพารามิเตอร์ จากนั้นทำการปรับความดันและอุณหภูมิให้เหมาะสมกับวัตถุดิบนั้นๆ หลักการทำงานของเครื่อง SFE เบื้องต้น เริ่มต้นจากเปิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากถังเก็บเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการปรับความดันและอุณหภูมิให้เหมาะสมกับวัตถุดิบนั้นๆ เพื่อให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สัมผัสกับสารที่ต้องการสกัดตามเวลาที่ต้องการ สารที่สกัดได้จะไหลผ่านไปยังถังแยก Separator ซึ่งเป็นการแยกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากสารที่ต้องการสกัด เมื่อแยกสารที่สกัดออกมาแล้ว แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกนำไปหมุนเวียนใช้ในระบบต่อไป ผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็น crude oil สถาบันพัฒนาและฝึกอบรมโรงงานต้นแบบ มีเครื่อง SFE ในระดับ Pilot Scale ขนาด 24 ลิตร สามารถสกัดได้ที่ความดันสูงสุด 30 เมกะพาสคาล ไว้บริการผู้ประกอบการที่สนใจ หากผู้ประกอบการท่านใดสนใจเช่าใช้เครื่องมือ ติดต่อสถาบันพัฒนาและฝึกอบรมโรงงานต้นแบบ